สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสีคิ้วนะครับที่ร่วมกันต่อต้านโรงงานโรงไฟฟ้าชีวมวลโรงงานสารพิษที่จะมาก่อตั้งในพื้นที่ของเราวันนี้นะครับกับผม DJ PUMPUI หรือว่านาปากาว่านาคาลำตะคองนะครับวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะมีส่วนร่วมในการต่อต้านโรงงานสารพิษแห่งนี้ผมแต่งเพลงออกมาจากจิตใจของผมเองโดยที่ไม่มีดนตรีผมจะมาขับร้องให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับ ชื่อเพลงว่าฉันไม่เอานะครับนาคาลำตะคองครับถอยห่างออกไปอย่ามาใกล้ชุมชนของเราออกไปโรงงานเน่าๆเราไม่เอามาใกล้ชุมชนคนเมืองยาโมขอยิงยาโสต่อต้านโรงงานไม่อยากเอาภัยเข้าบ้านกลัวลูกหลานสูดมลพิษจิตใต้สำนึกมีบ้างไหมคนไทยยุคนี้หรือเขาให้เงินจึงเห็นว่าดีลืมน้องลืมพี่เพราะแค่เงินตราจากมาจรจัดกินข้าววัดป่าทั้งชีวาแต่พอได้รับเงินตาไอ้หน้ามากลายพันเป็นคนพันสี่พันห้าเงินซื้อข้าไม่ได้หรอกโว้ยกลัวลูกกลัวหลานโอดโอยกินพิษโชยมาจากโรงงานบ้านฉันจีจนฉันก็ไม่สนเงินเหม็นหรอกโว้ยออกไปโรงงานพิษโชยฉันไม่ต้องการคนลำตะคองกลัวน้ำตานองถ้าพิษไหลสู่สีคิ้วต้องว่าอดสู้เมื่อพิษไหลสู่แม่น้ำลำคองน้องนาพื้นเก่าที่คนเฒ่าเฝ้าห่วงมานานสุดท้ายต้องปวดกับบ้านถ้าไอ้โรงงานมันได้เข้ามาฉันไม่เอาฉันไม่เอาไม่เอาหรอกโว้ยขอบคุณครับ